หลายภาคส่วนค่ะบูรณาการลงพื้นที่ตำบลละแอในพื้นที่ของอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนฟื้นฟูสภาพหลังน้ำลดโดยการทำความสะอาดบ้านเรือนพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ที่ 42 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้มีการจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยชุดจิตอาสาพระราชทานร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการอำเภอยะหาหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 47 นายกองค์การบริหารส่วนตำบลละแอผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ตำบลละแอรวมกว่า 20 นายพร้อมยานพาหนะรถยนต์บรรทุกน้ำ2คันและจักรยานยนต์ตรวจการ4คันลงพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านละแอตำบลละแออำเภอยะหาจังหวัดยะลาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนล้างทำความสะอาดสิ่งปฏิกูลดินโคลนให้แก่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบันได้เข้าสู่สภาวะปกติแล้วทั้งนี้หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่รวมไปถึงกำลังทั้ง3ฝ่ายทหารพัฒนาทหารพรานและฝ่ายปกครองยังได้มีการติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องซึ่งจะประสานผู้นำชุมชนตลอดจนไปถึงหน่วยงานราชการในพื้นที่เพื่อดำเนินการช่วยเหลือฟื้นฟูและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปอีกด้วยค่ะ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะทางเทศบาลนครยะลาค่ะก็ได้ประกาศมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์เหตุภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยนะคะลด ปรับอัตราค่าน้ำประปาแล้วก็งดเว้นค่าปรับของผู้ใช้น้ำประปาในเดือนมกราคม 2567 เป็นระยะเวลา 1 เดือนค่ะให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะตามที่ได้มีฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 22 จนถึงวันที่ 26 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมานั้นค่ะในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะทำให้เกิดสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่เขตเทศบาลนครยะลาจังหวัดยะลาค่ะจึงได้ประกาศให้เขตพื้นที่เทศบาลนครยะลาเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจึงปรับลดอัตราค่าน้ำประปาและงดเว้นค่าปรับของผู้ใช้น้ำประปาในเดือนมกราคม 2567 เป็นระยะเวลา 1 เดือนค่ะได้แก่การปรับลดอัตราค่าน้ำประปาในทุกช่วงอัตราค่าน้ำประปาในอัตราร้อยละ 50 นะคะไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มและงดเว้นค่าปรับจำนวน 100 บาทไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะซึ่งมาตรการการช่วยเหลือดังกล่าวนี้ไม่รวมถึงหน่วยงานราชการแล้วก็รวมไปถึงรัฐวิสาหกิจนะคะ